Hi สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เรียนนอกนะคะกับพี่ไตเติ้ลนะคะ หรือบางคนก็จะเรียกว่าเป็นอาจารย์ปิ่นเนาะอ๋อเรียกแบบเป็นอาจารย์ก็มีชื่อจริงอาจารย์ปิ่นปินัทนะคะ บางคนก็เรียกเป็นครูพี่เติ้ลอะไรอย่างนั้นไป โอเค วันนี้ครูขอเริ่มสตาร์ทวิธีการมาเรียนต่อปริญญาตรีที่ประเทศเยอรมันแบบยังไง แบบเป็นวิธีที่ครูคิดและดีที่สุดอะอือฮึถ้าครูย้อนกลับไปได้ เวลาที่ผ่านมาอ่าฮะมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดครูแนะนำให้หนูทำแบบนี้ค่ะ ก่อนอื่นใดนะคะครูขอเอ่อโชว์ให้ทุกคนได้เห็นก่อนนะคะบัตรนิสิตนะคะเอ่อด้วยความที่ว่าเป็นนิสิตเกษตรมาไง เราก็เลยแบบเอ่อคือทุกท่านเวลาฝรั่งเขาเขียนใน ซี วี ของตัวเองเนาะเขาก็จะเขียนว่าแบบเทอมนี้ถึงเทอม คือเขาไม่เขียนเป็นเทอมด้วยซ้ำเขาเขียนเป็นปี คือเขียนให้มันรวบไปเลยอะเออ year สองพันสิบสอง อะไรก็ว่าไป เขียนมาถึงปี year นี้เรียนที่นี่ year นี้เรียนที่นี่ year นี้เรียนที่นี่ แล้วพอจบรวบไปปุ๊บก็จะกลายเป็นว่าปริญญาตรีตัวเนี้ยหนูได้มาจากที่ไหนบ้าง อ่า คือเป็น คือเป็นผลงานจากการที่หนูสะสม อี ซี ที เอส เออเยอรมันเขาจะมีคำนี้คำว่า อี ซี ที เอส หนูได้ยินอาจารย์พูดชัดไหมฮะ อี ซี ที เอส E for England C for Champion and then T for Thailand and then S for Singapore โอเคนะ อี ซี ที เอส ย่อมาจาก European Credit Transfer System โอเค System หรือ Scheme เนี่ยนะคุณไม่แน่ใจ โอเค ประเด็นของเขาก็คือว่าคือในหลักสูตรปริญญาตรีของที่ประเทศเยอรมันเนี่ย มีอยู่ด้วยกันหลักๆแล้วนะ คือเรียนเป็นคณะธรรมดาปกติทั่วไปอ่ะ ก็คือเอ่อจะเป็นเทอมละ สามสิบ อี ซี ที เอส อ่า สามสิบ อี ซี ที เอส ซึ่งในหนึ่งวิชาจะมีก็ ห้า อี ซี ที เอส บ้าง คือคือเป็นหน่วยกิตนะคะ ห้า ซี ที เอส บ้าง หก อี ซี ที เอส บ้าง อะไรอย่างนั้น แต่ว่าในมหาวิทยาลัยที่เป็นระบบ University หรือว่าภาษาเยอรมันเราก็เรียกว่าเป็น Universität นะคะ Universität นะคะ ครูขอดูกล้องครูแป๊บหนึ่งนะคะให้เขาตรงนิดนึงนะ ในระบบ อี ซี ที เอส ของ University จะเป็นทั้งหมดนะทั้งหลักสูตร สาม ปี เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ อี ซี ที เอส แต่ในขณะเดียวกันในขณะเดียวกัน ของที่เป็น Hochschule ก็คือเป็นเอ่อเป็น college ถ้าเป็นภาษาฝรั่งอเมริกันก็จะเรียกมหาลัย Hochschule ว่าเป็น college อารมณ์แบบยังไงคะ ก็เราจะเรียกยังไงดีคะ ก็เป็น university ที่ใหญ่โตกับเป็น college ที่ไม่ได้ใหญ่มาก อย่าง Reed College หนูรู้จัก Reed College ไหมอ่าใครใช้ iPhone แล้วไม่รู้จัก Reed College นี่มันจะว่าไงนะ เพราะว่า Steve Jobs ก็เรียนที่ Reed College อ๋อ Reed R E E D นะ I think เพราะว่าชื่อแม่น้ำตรงนั้นเป็นชื่อแม่น้ำ Reed พอดีนะฮะ ก็ Reed College ก็เราจะยังไงคะ สตาร์ทกันที่บัตรนิสิตก่อนให้ทุกคนดูบัตรนิสิตอ่าใช่ พี่มีความแบบยังไงอ๋อฮะเป็นได้ทั้งพี่ เป็นทั้งอาจารย์ เป็นทั้งครู เป็นได้ทุกอย่างเลยลูกอ๋อฮะนะคะ Technische Hochschule Ingolstadt หนูเห็นปะโอเคปะแล้วเขาก็จะเขียนว่าเป็น Studierendenausweis บางมหาลัยก็จะเขียนว่าเป็น Studentenausweis ก็มีอ๋อ Studierenden มันมีในแง่มุมของคำว่าอ่ามัน มันแบบเขาเรียกอะไรคะ diplomatic เนาะก็คือคำว่า Studieren น่ะ Studierende Studierendenausweis คือแบบ คือเขาไม่ต้องการที่จะ fix ว่าการเรียนในมหาวิทยาลัยจำเป็นที่จะต้องเป็นเฉพาะนักนิสิตนักศึกษา คืออย่างเช่นผู้สูงอายุ หรือว่าผู้ที่เอ่อหรือบุคคลทั่วไปที่ว่าอยากจะไป take course บางคอร์สในมหาลัย ไปลงเรียนบางคอร์สบางวิชาในมหาลัย ก็สามารถลงไปลงเรียนได้ แต่การจ่ายเขาเรียกค่าบำรุงการศึกษา มันจะต่างกันกับราคาที่นิสิตนักศึกษาจ่าย เออ มหาลัยเยอรมันเป็นแบบนี้ด้วยนะ คือแบบคนทั่วไปสมมติเราเป็นคนทั่วไปสมมุตินะ มีมีคนทั่วไป แล้วเขาจะมาสมัครเรียน เขาจะสมาสมัครคือแบบเขาอยากจะลงวิชาเนี้ย แล้วแบบเอออยากจะลงทั้งเทอมเลยอะไรเงี้ย คือแบบอยากจะเรียน แต่ด้วยความที่ว่าไม่มีเวลาที่จะเรียนเต็มเวลาหรือว่าด้วยคุณด้วยความที่ว่าคุณสมบัติอาจจะไม่ครบพอที่จะเรียนที่จะลงทะเบียนเป็นแบบนิสิตนักศึกษาได้ ก็จะลงเป็นอีกแบบหนึ่งเป็นแบบ externer ก็คือ externer ก็คือแบบบุคคลภายนอก เออไม่เชิงนะด้วยซ้ำอาจจะเป็นแบบเอ่อ Senioren ก็คือแบบผู้สูงอายุก็มาลงใช่ไหมคะเอ่อยกตัวอย่างหนูลองเข้าไปดูได้ที่ uni ขีด freiburg de นะ แล้วหนูก็จะได้เห็นมีแบบหนูดูตรงเอ่อ Semestergebühren แล้วหนูก็จะเห็นเลยชัดเจนว่าเอ่อ Studenten จ่ายแบบนี้เอ่อ Senioren จ่ายราคาเท่านี้ คนนอกจ่ายแบบไหน บุคลากรมหาลัยจ่ายเอ่อบำรุงการศึกษาแบบไหน เออ ใช่อ๋อสามารถลงเรียนได้ แล้วอันเนี้ยเขาจะใช้เป็นคำว่า Studierendenausweis โอเคปะแต่คำว่า Studenten เนี่ยมันชัดเจนเลยว่าเป็นนิสิตนักศึกษา แต่คำว่าหนูจะต้องแยกแยะให้ออกก่อนนะ คือแบบภาษาอังกฤษจริงๆแล้วอะหนูควรจะเรียกเด็กที่เรียนเป็นตั้งแต่ประถมจนถึงมัธยมอะว่า pupils ด้วยซ้ำหนูเคยได้ยินเปล่าคำว่า pupils P U P I L pupil เนอะแปลว่านักเรียน นักเรียนแบบนักเรียนโรงเรียนอะ แต่ถ้าเกิดว่าหนูเรียก student อะคือเยอรมันก็จะมีคำแยกคือเป็น Schüler กับคำว่า student Studenten หรือ Studentin อัปเดตนะคะ วันนี้วันที่ สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ อัปเดตนะคะ ครูได้ดูการรับสมัครงานของสมัยเนี้ย คือแบบในหนังสือพิมพ์เอ่ยในออนไลน์เอ่ยในอะไรเอ่ย เดี๋ยวนี้เวลาเขาเขียนประกาศรับสมัครงานเขาจะเขียนเป็น M slash W เราพูดภาษาดอยดีไหม M slash W slash เอ่อ D I V เออตอนแรกเราแบบ D I V Divana เหรอ คือแบบจะไป Divana Spa ที่สาทรอะไรเงี้ยเหรอ จริงๆเราไม่ D I V ก็คือ diversified diversified เออเราไม่รู้ภาษาเยอรมันเรียกอะไรอะเราก็อาจารย์ขอเรียกเป็นแบบ diversify เนาะคือแบบคือคือหลากหลายเออภาษาไทยเรียกง่ายๆว่าหลากหลายอือฮะหรือบางบางเออแต่เขาจะเขียนอย่างนี้แล้วแหละ M slash W slash diverse คืออาจารย์เห็นแล้วแบบเออดีมากเลยอะแล้วแล้วคำอย่างแบบเออ Fachmann Fachfrau Kaufmann Kauffrau เอ่ออย่างคำภาษาอังกฤษจะมีคำว่าแบบ businessman businesswoman ใช่ปะแต่ว่าคือเขาเปลี่ยนแล้วอะเขาจะไม่ใช้คำว่า businessman business เอ่อ woman นะแต่เขาจะใช้คำว่าเป็น business person หรือว่าเป็น business people อะไรอย่างนั้นไปอะคือแบบเปลี่ยนคำอย่างเช่นคำว่า Kaufmann Kauffrau เขาก็เปลี่ยน คือเขาไม่ค่อยใช้แล้วนะ แล้วเขาก็จะใช้คำว่าเป็น Kaufleute Leute แปลว่า people แปลว่าประชาชนใช่ไหมคะ Let the people sing อะไรอย่างนั้นนะโอเคป่ะ มีความแบบอินกับไม่ใช่อินโลก trendy นะคะคำว่า in trend ไม่มีในโลกภาษาอังกฤษนะ มีแต่คำว่า trendy เท่านั้นนะ โอเคป่ะ เดี๋ยววันนี้ครูจะมาพูดอะไรครูจะมาพูดวิธีการเข้ามหาลัยแบบปริญญาตรีที่แบบเร็วที่สุด ได้คุยได้ปรึกษากับรุ่นน้องที่เรียนเอ่อมาเรียนภาษาที่ Goethe Institute นะคะ ก็จะเรียกให้เป็นแบบเยอรมันก็ต้องเรียกอ่านว่า Goethe Institute นะคะ อ่านว่าคนไทยเราก็เรียกว่าเกอเต้นะคะเกอเต้โอเคปะโอเคปะแล้ว เอ่อความสำคัญคือเรานั่งปรึกษากันแล้วเราก็พิจารณาแล้วแล้วเรามีความรู้สึกว่าเออน้องก็บอกพี่ว่าแบบเออถ้าเป็นไปได้นะหนูจะเรียนแบบเรียนปริญญาตรีที่เมืองไทยมาก่อนสักสองปี แล้วถ้าเป็นไปได้ก็จะเรียนเป็นแบบอินเตอร์ด้วยแต่จริงๆแล้วมันไม่มี เออมันข้อดีมันอยู่ตรงที่ว่าเวลาหนูจะมาเรียน หลักสูตรอินเตอร์ที่ประเทศเยอรมันอะยังไงหนูก็ต้องสอบ IELTS TOEFL ซึ่งถ้าเกิดว่าหนู เรียนภาษาคือแบบหมายความว่าถ้าหนูเรียนเป็นหลักสูตรอินเตอร์อยู่ตั้งแต่ที่เมืองไทยแล้วอะคือความเก่งในการอ่านเท็กซ์ในทักษะทุกด้านอะ อย่าพูดแต่ว่าระหว่างระหว่างเรียนเลย ก่อนที่หนูจะได้เข้าไปเรียนอย่างแบบ บี บี เอ เกษตรศาสตร์ บี บี เอ ธรรมศาสตร์ บี บี เอ จุฬา หนูก็จะต้อง สอบ ซี ยู เทป ที ยู Get สอบ TOEFL IELTS หรือแม้แต่มหิดลเขาก็จะมีเป็น TOEFL ไอ ที พี Institute Institutional Testing Program นะคิดว่าเนอะ คือมหิดลก็จะมีค่าสอบ สองพัน เลยนะ สองพัน ไม่รู้ตอนนี้ สองพัน กว่าเท่าไหร่ละ ถือว่าแพงนะ ซี ยู เทป ห้าร้อย กว่า หกร้อย ที ยู Get ก็ราคาพอๆประมาณกับเอ่อ ซี ยู เทป ซี ยู เทพมากเลยนะ ซี ยู เทพอ่ะแล้วก็เกษตรศาสตร์กูไม่แน่ใจว่า เค ยู เค ยู Get มั้งเลยสักอย่างฮะแต่ว่า เอ่อทางนี้ทางนั้นหนูก็ต้องสอบเข้าไปให้ผ่านก่อนเนาะซึ่ง require IELTS รู้สึก ห้า หรือ ห้าจุดห้า เนี่ยสำหรับ บี บี เอ ธรรมศาสตร์ ซึ่งถ้าจะเข้ามหาลัยหลักสูตรอินเตอร์ที่เยอรมันอ่ะ IELTS หก โอเคปะโอเคปะซึ่งถ้าหนูเข้าเออสมมุติ โอเค ยกตัวอย่างเลยนะ let's say โอเค เข้าเนื้อหาตัวอย่างนาทีที่ สิบจุดสามห้า เลขดีมาก โอเค โอเค เป็นเด็ก บี บี เอ ธรรมศาสตร์ฮะโอเค ก่อน โอเค เราวางแผนแล้ว เราก็เรียน โอเค สอบ ที ยู Get เฮ้อผ่าน ยื่นปุ๊บ Smart One อะไรตาม process นะ อันนี้ process น้องต้องไปดูอัปเดตเอาเอง แต่ว่านี่พี่พูดแบบคร่าวๆเรื่องการวางแผนชีวิตให้ดูนะ ก็เข้าไปธรรมศาสตร์ แต่พี่ว่าถ้าน้องได้เข้าแบบไปในมหาลัยในฝันของน้องแล้วว่าน้องอาจจะไม่อยากออกหรอก คืออาจจะไม่ได้อยากมาเรียน เมืองนอกปริญญาตรีที่เยอรมันแล้ว แต่อันนี้พี่ก็ไม่รู้นะ อาจจะด้วยความแบบ พี่ไม่ได้พูดถึงอนาคตที่มันไม่ดีนะ แต่แค่ยกตัวอย่างสมมุติสมมุติ สมมุติว่าแบบน้องเข้าไป บี บี เอ ธรรมศาสตร์ปุ๊บเออที่บ้านกิจการ เออคุณพ่อคุณแม่ส่งไม่ไหวกยศกู้ไม่พออะไรเงี้ยแบบไลฟ์สไตล์มันมันไม่พอกับไลฟ์สไตล์หาเงินได้ไม่ เออน้องความสามารถ จริงๆ พี่ไม่อยากพูดอย่างนี้เลยอะเพราะจริงๆ ทุกคนมีความสามารถ อยู่ที่ความฝันน้องคืออะไร แต่ใจพี่ความฝันคือแบบอยากจะเรียนเมืองนอกตั้งแต่เด็กละอยากจะอยู่เมืองนอกตั้งแต่เด็กเลยไงก็เลยแบบมันก็เลยเป็นอีหลอบนั้นไป เออ มันก็เลยเป็นแบบนั้นฮะแต่จริงๆแล้ว ถ้าน้องเข้าไปในที่ที่น้องต้องการจะอยู่จริงๆ ต้องการจะเรียนจริง มีสังคมเพื่อนที่ดี เออ คือแบบมีเพื่อนที่เข้าใจ มีกลุ่มแก๊ง มีอะไรแล้วอะน้องก็คงยังไม่อยากย้ายมหาลัยหรอก ไม่อยากย้ายประเทศด้วยซ้ำอ๋อ โอเคปะซึ่งการย้ายประเทศนี่คือแบบน้องต้องเริ่มใหม่หมดเลยนะ คือแบบ reset คือมันเป็น ความน่าเสียดายมากจริงๆแล้วนะถ้าจะพูดไปแล้วนะ เพราะว่า เออพี่มีความอันนี้พูดตรงเลยนะ เปิดเผยนะ สังคมเพื่อนที่มหาลัยที่เมืองไทยอ่ะ ดีกว่าที่เมืองนอก โอ้ จริง นี่พูดจริงๆตรงๆเลยอ๋อแบบ ความจริงใจ คือถ้ามันเป็นเพื่อนมันจริงใจมันเข้าไปลึกแล้วอะมันลึกกว่าอือฮะซึ่งในอีกมุมหนึ่งถ้าเกิดว่าเป็นแบบอเมริกันเป็น Canadian อันนี้แบบ รุ่นพี่เล่ามาให้ฟัง คน Canadian คนอเมริกันจะค่อนข้าง friendly มาก แต่จะเอาลึกๆแล้วอะเป็นเพื่อนจริงๆลึกๆแล้วอะหาแทบ ไม่ได้เลยอะเข้าหายากมาก เข้าถึงตัวยากมาก แบบโลกส่วนตัวสูงมากแบบเข้าไม่ถึงอะเออแต่แบบคนไทยอะเราเข้าถึงเข้าแล้วคือเข้าเลย คือแบบถ้ามีปัญหาก็คือจบเลย เออ ถ้ามีปัญหา แต่ถ้าไม่มีปัญหาแล้วรักแล้วก็รักเลย เป็นเพื่อนแบบเพื่อนจริงเลยอะเออเนาะน้องหลายคนอาจจะมีแบบมีคำถามเนาะ แต่ว่าน้องก็จะได้รู้ในนี้เลย ที่เขาบอกว่าแบบเพื่อนในมหาลัยอะเออมันหายากกว่ามปลายจริงไหม เพื่อนมปลายนี่คือดีที่สุดแล้ว จริงๆเราก็ไม่นะ <laughs> มันอยู่ที่คนน่ะ เออ มันอยู่ที่คน อยู่ที่น้องตัวเองไปอยู่ตรงสภาพแวดล้อมไหน ไปเลือกคบเพื่อนแบบไหน แค่นั้นเอง ก็ว่าแบบ ไปเลือกคบเพื่อนที่เขาตอแหลหรือเปล่า หรือว่าไปเลือกคบเพื่อนที่เขาแบบจริงใจจริงจัง แล้วแบบไม่ใช่จริงจัง จริงใจแบบเป็นคนตรงๆง่ายๆอ่ะ เออ น้องก็มันก็อยู่ที่การคบเพื่อนเนาะ มันก็ ถึงที่พระพุทธองค์ท่านตรัสไว้นะคะ ก็กัลยาณมิตรเนาะสำคัญมาก โอเค ผ่าน ผ่านมาตรงที่ว่าอะอย่างสมมุติน้องเข้ามหาลัยไปได้ปุ๊บ เรียนไปได้ประมาณหนึ่งปี เพราะด้วยความที่ว่าเมืองไทย อ๋อเนี่ยพี่ควรจะปูตั้งแต่แรกเลยนะ จริงๆแล้วนะ จริงๆแล้วนะ ถ้าเป็นไปได้นะ ตั้งใจจะไปเมืองนอกตั้งแต่ปริญญาตรีเลยนะ น้องควรจะเรียนอินเตอร์ อือฮะ คือเรียนมปลายอะเรียนอินเตอร์ นานาชาติที่ไหนก็ได้ ที่เขาให้ใบเป็นแบบเอ่อ International Baccalaureate เป็น ไอ บี Diploma หรือว่าให้เป็นแบบ ที่ที่ต้องเรียนเป็น year สิบสาม เกรด สิบสามอะต้องเรียนจนถึง year สิบสาม เรียน สิบสาม ปีถึงจะมาเยอรมันได้นะ เพราะเยอรมันหลักสูตรเขาว่าเรียน การศึกษาขั้นพื้นฐานนะเรียน สิบสาม ปี ซึ่งถ้าน้องเรียนมาแค่ สิบสอง ปี ระบบ high school ของอเมริกันอ่ะ สิบสอง ปีอ่ะไม่ผ่าน น้องต้องเรียนหลักสูตร high school ของอังกฤษ เท่านั้นนะ หรือที่พี่ก็ไม่แน่ใจว่าอเมริกันมี สิบสาม ปีไหม หรือบางบาง high school เอ่อบางอินโรงเรียนอินเตอร์เมืองไทยมีไหม ซึ่งถ้ามีใบนั้นอ่ะมันน้องสามารถเอาไปใช้ได้โดยที่น้องไม่ต้องเข้ามหาลัยเลย แต่ถ้าเกิดว่าน้องเป็นเด็กม .หก โรงเรียนไทยทั่วไปหลักสูตรไทยหรือหลักสูตร bilingual หรือหลักสูตรอเมริกันที่เรียน สิบสอง ปี ก็น้องต้องเข้ามหาลัยให้ได้ หนึ่ง ปีก่อน แล้วเอา หนึ่ง ปีนั้นอะไปยื่น apply เข้ามหาลัยเยอรมันพร้อมกับ ielts หก ขึ้นไปนะ บางที่ หกจุดห้า ด้วยอือฮะแต่ว่ามหาลัยพี่รับหกอือฮะบางที่ ห้าจุดห้า ก็มีแต่ว่าคุณภาพเออคุณภาพก็ต่างกันนะฮะโอเค หก ของพี่รับ ielts ที่ หก โอเคปะบางที่รับ หกจุดห้า น้องก็ใช้ใบของมหาลัยอะสมมุติเป็นเด็กธรรมศาสตร์อะเด็กมหาลัยไหนก็ได้ เอา transcript ที่มี สอง เทอมอะก็คือ หนึ่ง ปีอะพร้อมกับ ielts แล้วก็ใบจบเนาะใบจบจากมหาจากโรงเรียน ถ้าเป็นไปได้เอา transcript นะ เอา transcript อ่าฮะ เพราะว่าใน transcript แล้วเป็นภาษาอังกฤษมันจะบอกหมดเลยว่าน้องเรียนอะไรมาบ้าง แล้วไม่ต้องอธิบาย แต่ต้องมีใบจบอีกทีหนึ่งด้วยนะ เป็นแบบเป็น certificate แบบเป็น high school diploma อะไรแบบนั้นนะหรือว่าเป็น ไอ บี หรือว่าเป็นอะไรคะ บางคนสอบเป็นอะไรคะ เอ่อ ไม่รู้ว่าเออใบจบ <laughs> มัธยมปลายอ่ะอือฮะทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษ ถ้าน้องใช้เอกสารทั้งหมดเป็นภาษาอังกฤษ น้องไม่ต้องไปแปลเป็นภาษาเยอรมัน แผ่นละพันสองน้องไม่ต้องไปแปลให้เปลืองตังค์เลย ซึ่งดีมากประหยัดตังค์ได้เยอะ ให้น้องเอาเอกสารไปที่สถานทูตเเยอรมันที่ถนนสาทรแล้วก็ให้เขาเอ่อ copy แล้วก็แบบเขาเรียกว่าเป็น beglaubigte Kopie เนาะคือแบบเป็นเป็นการทำสำเนาที่ที่ที่ทำโดยทางการของเยอรมัน อาจจะทำโดย Notar แต่ว่าพี่แนะนำว่าเป็นสถานทูตเยอรมันที่ไทยจะดีกว่า คือมันง่ายแล้วมันก็ถูกกว่า แล้วมันก็มันชัดเจนอะว่ามันมันแท้เอออย่างนั้นอะแล้วพอน้องรับรองอะไรเสร็จปุ๊บ ก็สมัครออนไลน์แล้วก็ส่งเอกสารไปที่เยอรมันนะคะ ก็วิธีการส่งก็จะเอาแบบด่วนเร็วไหมถ้าเอาแบบด่วนเร็วภายใน สอง วันถึง มีบริการของ ดี เอช แอล ประมาณ สองพัน บาท ประมาณ สองถึงสาม วันนะถึงเลย อย่างนั้นเอออย่างนั้นก็ดี เพราะว่าเขาใช้เอ่อรถใช้อุปกรณ์ใช้ทุกอย่างเป็นของ ดี เอช แอล เองเลย ไม่ได้ co กับ ไปรษณีย์ไทยหรือที่อื่นใดเลย คือเขาแบบ direct เลยอะ่ะแต่อีกแบบหนึ่งถ้าส่งผ่านไปรษณีย์ไทยจะเป็น cooperation ระหว่างไปรษณีย์ไทยกับ Deutsche Post ก็คือเป็นไปรษณีย์เยอรมัน ก็จะใช้เวลาค่อนข้างนานหน่อยอใช้เวลาค่อนข้างนานหน่อยเนาะ อาทิตย์กว่าเกือบสองอาทิตย์ได้กว่าจะถึงนะคะ ถ้าน้องวางแผนดีๆ แล้วแบบอยากประหยัดตังค์ได้เยอะ คือแบบต้องการสมัครหลายๆที่อือฮะแล้วต้องส่งเอกสารหลายๆที่มันมันจะเปลืองใช่ไหม พี่แนะนำว่าให้น้องส่งประมาณสิบมหาลัยอะประมาณห้าถึงสิบเออแล้วแต่แล้วแต่ว่าแบบตัวเองเกรดดีขนาดไหน เออมีความเชื่อว่าแบบตัวเองจะได้เข้าเรียนง่ายขนาดไหน ก็ส่งไปอะแต่พี่ส่งไปสิบที่ พี่ก็ได้มาสองที่ โอเคปะเออ นี่ประสบการณ์ตรงเลยนะ น้องก็ได้รับการตอบรับอ่ะอันนี้เป็นวิธีที่หนึ่ง อีกวิธีที่สองวิธีที่สองก็คือจบม .หก จากเมืองไทยทั่วไปเนี่ยง่าย ๆ แล้วก็เรียนภาษา รู้สึกว่าสมัยนี้ต้องเรียนถึง บี วัน เนาะ แล้วถึงจะ ต้องเรียนที่เมืองไทยถึง บี วัน ก็พี่แนะนำว่ามีศูนย์ภาษาของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ของจุฬาหรือจะน้องจะเรียนที่เกอเต้หรือเรียนเองยังไงข้างนอกเอกชนก็ว่าไปเออเรียนถึง บี วัน ถ้าพี่จำไม่ผิดนะ แล้วน้องก็ไป สมัครอ่าฮะก็คือไปยื่นขอวีซ่าสำหรับไปเรียนภาษาที่เยอรมัน ไปเรียนภาษาเยอรมันที่เยอรมันอ่าฮะซึ่งภาษาโอ้โหคอร์สเรียนเยอะแยะมาก แต่พี่แนะนำว่าดีนะ ดีและถูกก็คือเป็นศูนย์ภาษาของมหาลัยที่เยอรมันด้วยเหมือนกันอ๋ออย่างเช่นมหาวิทยาลัยเกิร์ทิงเกนก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นเป็นเอ่อแบบ Sprachinstitut ของเขา อะไรเงี้ยแล้วค่าเทอมแล้วอะไรแบบมันจะค่อนข้างถูกแล้วบางทีเขามี service เรื่องการหา accommodation ให้ด้วย แล้วค่าเทอมค่าเรียนมันไม่ได้แพงแบบเกอเต้อะเกอเต้จะค่อนข้างแพงก็คุณภาพเขาก็ดีเนาะแต่คุณภาพของคอร์สเรียนมหาลัย พี่ว่าดีมากเลยนะ ดีแบบโหไม่น่าเชื่อว่าแบบราคานี้ แล้วสอนดีขนาดนี้หรอเออดีจริงๆพี่ยกนิ้วเลย โอเค มหาลัยในเยอรมันมีเยอะมากเป็นร้อยร้อยแห่งมหาลัยแบบเป็น Uni นะ Universität น้องก็หาดู Universität เอ่อ Sprachinstitut อะไรเงี้ยคือแบบเป็นสถาบันภาษาเป็นศูนย์ภาษาของมหาวิทยาลัยแต่ละมหาลัยน้องก็ดูว่าน้องชอบเมืองไหนบางคนแบบอยากไปได้เป็นฮัมบวร์กก็จะอารมณ์เป็นแบบแม่น้ำใหญ่ๆเหมือนเจ้าพระยาบางคนเออไปฮันโนเวอร์ไปเกิร์ทิงเกนเออฮันโนเวอร์ เออพี่ไม่แน่ใจว่าเขามีสถาบันภาษาไหมนะ แต่ว่ามหาลัยเก่าๆแก่ๆอย่างเช่นไฮเดลแบร์กอย่างเช่นทือบิงเกนอย่างเช่นเกิร์ทิงเกน เอ่อเบอร์ลินนะมีแน่นอนมิวนิกอะไรพวกนั้นทั่วไป ที่พี่พูดเนี่ยน้องแบบไม่ใช่เมืองใหญ่แต่แบบมีความสำคัญด้านด้านการเป็นเอ่อ Universitätsstadt มาก ๆ เลยนะ คือแบบ University Town พวกเนี้ย คือคือมัน exclusive มาก ๆ อ่ะ เออไฮเดลแบร์กทือบิงเกนเกิร์ทิงเกน เออดุสเซลดอร์ฟจริง ๆ ก็สวยนะอ่ะลองดู เลือกคอร์สเรียนภาษา มาเรียนปุ๊บ เสร็จแล้วหนูก็ต้องสอบ เออเขาเรียกว่า ใช่ปะเขาเรียก Feststellungsprüfung ปะคือสอบเข้า สอบเข้า เออเขาเรียกว่าเป็นเอ่อ Studienkolleg ก็คือไปปรับพื้นฐาน ไอ้ Studienkolleg เนี่ยคือเป็นการเรียนให้ครบ หนึ่ง ปีเพื่อไปเพื่อไปเพิ่มไอ้จุดที่น้องขาดจากเมืองไทยอ่ะ คือเมืองไทยเราเรียนแค่ สิบสอง ปี แต่หลักสูตรเยอรมันเรียน สิบสาม ปี น้องก็เลยต้องเอาเวลา หนึ่ง ปีไปใช้ในสปะใน Studienkolleg เพื่อสอบให้ผ่านแล้วเหมือนเป็นการเอ็น เสียเวลานะจริง ๆ แล้วอะเออจริง ๆ เข้ามหาลัยสมมุตินะ มหาลัยหลักสูตรภาษาไทยก็ได้ แล้วน้องก็แบบระหว่างนั้นก็พัฒนาภาษาอังกฤษให้ได้ระดับ ielts หก หรือ หกจุดห้า ให้ได้ แล้วน้องก็เอาใบ transcript ของมหาลัยที่เมืองไทยที่ครบ หนึ่ง ปีอะ ครบ หนึ่ง ปีปุ๊บ สมมติเกรดเทอมสองเกรดออกปุ๊บ เอออยากไปอยู่เมืองนอกใจมันแบบยังไงก็ต้องไปอยู่เมืองนอก เอาก็ไปเลยลูก <laughs> ไม่มีใครห้ามนะคะ ก็เอาพร้อมไปกับ ielts แล้วก็ใบ เอกสารที่เรียนจบจาก high school เนาะ อาจารย์เรียนจบที่ สารสาสน์วิเทศบางบอนนะคะ ก็เลยเอกสารก็จะมีทั้งไทยและอังกฤษ ก็โชคดีไปเป็น bilingual เนาะอาจารย์ก็ได้ใช้เป็นภาษาอังกฤษ แล้วแบบ ไม่ต้องไปจ่ายค่าแปลเป็นภาษาเยอรมัน อันนี้คือดีมาก ก็หลักๆมีอยู่สองทางที่จะมาเมืองนอกเรียนปริญญาตรี แต่ว่าอีกทางหนึ่งที่พี่ก็ว่าดีนะ แล้วพี่ว่าแนะนำด้วย คือการที่หนูแบบเข้าจุฬาหรือธรรมศาสตร์ หรือมหิดลอินเตอร์ แต่พี่คิดว่าจุฬากับธรรมศาสตร์มี cooperation มากกว่า มีศักยภาพในการที่จะทำ double degree มากกว่า อ่า คือน้องก็เข้าจุฬาหรือธรรมศาสตร์ บี บี เอ ธรรมศาสตร์สมมุตินะ แล้วก็เข้าไปปุ๊บ แล้วก็ธรรมศาสตร์กับจุฬา ธรรมศาสตร์เขาจะมี cooperation กับมหาลัย เอ่อ พี่บอกตรงนี้เลยนะ มหาลัยในด้าน business ที่ดีที่สุด ในเยอรมันคือมันไฮม์ที่รัก คือมันไฮม์อยู่ใกล้ๆแฟรงก์เฟิร์ต ซึ่ง ซึ่งเขามี cooperation กับธรรมศาสตร์ แล้วก็จุฬาอยู่พอดี อันนี้อาจารย์จะแนะนำว่าถ้าหนูอยากเพิ่มความหรูหรา หนูก็ได้อยู่เมืองไทยด้วย แล้วก็ได้ใช้เวลาที่เมืองนอกอีกสักเทอมหนึ่งหรือปีหนึ่งด้วย ก็ ลองดูนะ ก็มามันไฮม์สักแบบปีหนึ่ง หรืออะไรแบบนี้ ลองติดต่อลองคุยดู ไอ้เรื่องเนี้ยพี่ยังไม่แน่ใจนะว่าจุฬากับธรรมศาสตร์เขามีดับเขาทำ double degree กับ กับมันไฮม์แล้วหรือยัง แต่ว่าอย่างเช่นหมอใช่ไหมคะ เรียนแพทย์ของมศวใช่ไหม เขามี double degree กับ Nottingham ที่อังกฤษเออใช่ปะ แต่ เอ่อถ้ามหาลัยดังๆ และศักยภาพค่อนข้างสูงอ่าฮะคือในความเป็น บี บี เอ ธรรมศาสตร์อะในธรรมศาสตร์ Business School อะเขาศักยภาพเขาสูงมาก เขามี cooperation ทั่วโลก น้องลองดูนะว่าบางที Double Degree อาจจะเป็นทางออกให้น้องก็ได้ โอเคนะ วันนี้ ยี่สิบสี่ นาทีแล้วอือฮะ น้องฟังแบบความรู้หนักแน่นมากเลยอะ พี่ก็พร้อมให้เลยลูกเออให้แบบเต็มแบบอยากให้เลยอะ อือฮะอยากให้ได้รู้ว่ามีหนทางไหนบ้าง มีหลักๆคือมีสามพี่ว่าสามมาดีที่สุด คือน้องก็ได้ใช้ชีวิตอยู่เมืองไทย มีเพื่อนที่เมืองไทยเหนียวแน่นด้วยอ่าฮะรักนะทุกคนก็ไลค์แชร์ subscribe ชวนเพื่อนมาดูเยอะๆ ก็โชคดีนะคะ